สารกึ่งตัวนำเข้าใจง่ายและเห็นภาพ ทำไมซิลิคอนบริสุทธิ์จึงไม่นำกระแส ทำไมสารชนิด N และสารชนิด P จึงสามารถนำกระแสได้ สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องสารกึ่งตัวนำซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก เนื่องจากว่าต้องใช้ความรู้พื้นฐานนี้ในการอธิบายการทำงานของไดโอด LED ทรานซิสเตอร์ มอสเฟต SCR เป็นต้นนะครับ ไปจนถึงการทำงานของโซลาร์เซลล์นะครับ เซ็นเซอร์บางชนิด หลอดไฟบางชนิดนะครับ ใครที่เคยเรียนในห้องแล้วช่วยเสริมข้อมูลเสริมความรู้เข้ามาได้นะครับ เพื่อจะทำให้ข้อมูลมันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เนื่องจากว่าจุดประสงค์ของคลิปนี้ผมเรียบเรียงให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วก็เป็นพื้นฐานเห็นภาพตาม ในคลิปนี้จะมีหัวข้อนะครับ คุณสมบัติที่น่าทึ่งของสารกึ่งตัวนำนะครับ การปรับปรุงคุณสมบัติของซิลิคอนให้เป็นสารชนิด P และสารชนิด N นะครับ แล้วก็ท้ายคลิปนะครับจะเป็นการดูตัวอย่างนะครับ สารที่ใช้ทำชิป LED นะครับ แล้วก็ดูในตารางธาตุว่ามันเป็นสารชนิดอะไรนะครับ แล้วก็เสริมด้วยทำไมเจอร์เมเนียมจึงมีกระแสรั่วไหลมาก ทำไมจึงไม่นิยมใช้งานมากนะครับ ปัจจุบันจะนิยมใช้ซิลิคอนนะครับ เริ่มด้วยหัวข้อแรกนะครับ คุณสมบัติทางไฟฟ้าของสสารนะครับ คุณสมบัติที่น่าทึ่งของสารกึ่งตัวนำคืออะไรนะครับ คุณสมบัติที่น่าทึ่งของสารกึ่งตัวนำก็คือ เราสามารถควบคุมให้มันเป็นตัวนำไฟฟ้านะครับ และก็สามารถควบคุมสารกึ่งตัวนำนี้ให้เป็นฉนวนได้นะครับ อย่างเช่นทรานซิสเตอร์นะครับมี3ขานะครับ ถ้าเราจ่ายกระแสที่ขา B นะครับ จะทำให้กระแสไหลระหว่างขา C และขา E นะครับ ถ้าเราหยุดจ่ายกระแสที่ขา B นะครับ กระแสก็จะหยุดไหลนะครับ มันก็จะทำหน้าที่เป็นฉนวนนะครับ จะสังเกตว่าเราสามารถจ่ายกระแสที่ขา B เพื่อทำให้มันเป็นตัวนำไฟฟ้า และหยุดจ่ายกระแสที่ขา B เพื่อทำให้มันทำหน้าที่เป็นฉนวนนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถควบคุมให้มันนำกระแสได้มาก นำกระแสได้น้อยนะครับ ถ้าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ให้ความร้อนก็คือ สามารถควบคุมให้มันร้อนมาก หรือมันร้อนน้อยตามที่เราต้องการได้นะครับ นี่คือคุณสมบัติของสารกึ่งตัวนำแนวคิดพื้นฐานและใกล้ตัวนะครับ ที่ช่วยให้สามารถเข้าใจการทำงานของสารกึ่งตัวนำนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นถังน้ำ2ใบนะครับ ถัง2ถังนี้เจาะท่อถึงกันนะครับ ต่อท่อถึงกัน ถังที่1เติมน้ำให้เต็มนะครับ เต็มถัง ส่วนถังที่2ปล่อยว่างนะครับ น้ำไหลระหว่างถัง2ถังนี้เนื่องจากว่า ปริมาณน้ำไม่เท่ากันนะครับมันก็คือความไม่สมดุลนั่นเองนะครับทำให้น้ำระหว่างสองถังนี่ไหลถึงกันนะครับ ความไม่สมดุลนี้นะครับยังสามารถนำไปใช้ในการอธิบายเรื่องความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับในเรื่องแรงดันไฟฟ้า เรื่องพลังงาน แล้วก็เรื่องแรงนะครับในวิชาฟิสิกส์นะครับความไม่สมดุลความไม่เท่ากันนี้นำไปสามารถใช้อธิบายได้หลายเรื่อง ต่อไปหัวข้อที่2นะครับทำไมซิลิคอนบริสุทธิ์จึงไม่นำกระแส และทำไมสารชนิด N และสารชนิด P จึงสามารถนำกระแสได้นะครับเริ่มจากตารางธาตุนะครับโครงสร้างอะตอมของซิลิคอนนะครับตามรูปนี้นะครับ ให้สังเกตดูนะครับวงโคจรวงนอกสุดของซิลิคอนนะครับ จะมี4ตัวนะครับนับตามทวนตามเข็มนะครับ1 2 3 4นะครับวงโคจรวงนอกสุดของซิลิคอนจะมีอิเล็กตรอน4ตัวนะครับมันยังอยู่ธาตุหมู่4นะครับ นี่นะครับซิลิคอนอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ธาตุหมู่4เวลาดูหมู่ให้ดูแนวตั้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวที่ให้จำไว้นะครับก็คือ B โบรอนนะครับ อยู่หน้านะครับมันจะอยู่หน้าซิลิคอนนะครับโบรอนจะอยู่หมู่3นะครับ ส่วน ฟอสฟอรัสนะครับ P ฟอสฟอรัส จะอยู่หมู่5นะครับจะมีอิเล็กตรอนวงนอกสุด5ตัวนะครับ นี่นะครับเวลาดูให้ดูแนวตั้ง ก็มันก็จะอยู่ใกล้ๆซิลิคอนนะครับโบรอนอยู่หน้านะครับซิลิคอน นะครับส่วนฟอสฟอรัสอยู่ธาตุหมู่5นะครับจะอยู่หลังซิลิคอนนะครับตรงนี้นะครับจำตรงนี้ให้ดีเพราะว่าจะใช้ยกตัวอย่างในการอธิบายเป็นสารชนิด P และสารชนิด N นะครับ ทำไมซิลิคอนบริสุทธิ์จึงไม่นำกระแสนะครับจากที่เรานับจำนวนอิเล็กตรอนวงนอกสุดของซิลิคอนเมื่อสักครู่นะครับเรานำมาเขียนเป็น E 4ตัวนะครับอะตอมที่1นะครับ1 2 3 4นะครับอันนี้ก็อะตอมที่2นะครับ1 2 3 4นะครับ ซิลิคอนอยู่ธาตุหมู่4นะครับเพื่อช่วยให้เข้าใจง่ายจะเขียนกำกับไว้นะครับ จากนั้นนะครับ สองอะตอมนี้มันก็จะจับคู่กันนะครับเป็นพันธะนะครับจับรวมกันเป็นผลึกซิลิคอนนะครับ นี่นะครับอะตอมที่1จับคู่กันนี้นะครับมีคู่นะครับอิเล็กตรอนตัวที่1นี่นะครับตัวนี้ก็จะจับคู่ตัวนี้ตัวนี้ก็จะจับคู่ตัวนี้นะครับ จับคู่ตัวนี้จะสังเกตว่ามันจะพอดีกันนะครับ 4 4นะครับพอดีคู่กันพอดีมันจึงไม่มีอิเล็กตรอนเกินนะครับ ไม่มีประจุพาหะนะครับอิเล็กตรอนทุกตัวของอะตอมนะครับมีพันธะหมดนะครับอิเล็กตรอนถูกล็อกไว้หมดนะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมซิลิคอนบริสุทธิ์นะครับ จึงไม่นำกระแสมันนะครับมันทำตัวเป็นแนวโน้มเป็นฉนวนทางไฟฟ้านะครับซิลิคอนบริสุทธิ์เนื่องจากว่ามันไม่มีประจุพาหะ ไม่มีอิเล็กตรอนเกินนะครับอิเล็กตรอนถูกล็อกไว้หมดนะครับ ดังนั้นมันจึงมีแนวโน้มคุณสมบัติเป็นฉนวนนะครับเป็นฉนวนแต่ว่าเมื่อเรา จ่าย กระแสให้มันระดับหนึ่งนะครับมันจะเริ่มนำกระแสเล็กน้อยนะครับก็คือเป็นฉนวนที่ ไม่ดีนะครับเป็นฉนวนแต่เป็นฉนวนที่ไม่ดี การปรับปรุงคุณสมบัติของซิลิคอนบริสุทธิ์ให้สามารถนำกระแสได้นะครับก็คือทำให้มันเป็นสารชนิด N และเป็นสารชนิด P นะครับเริ่มจากซิลิคอนนะครับ มีอิเล็กตรอนวงนอกสุด4ตัวนะครับแล้วก็เขียน E E E 4ตัวนะครับทีนี้เราเติมสารเจือลงไปนะครับเพื่อปรับปรุงคุณสมบัติของมันนะครับ เป็นฟอสฟอรัสนะครับฟอสฟอรัสอยู่หมู่5นะครับ ซึ่งมีอิเล็กตรอนวงนอกสุด5ตัวนะครับเราก็เขียนไป5ตัวนะครับ1 2 3 4 5นะครับทีนี้มันจับคู่กันเป็นพันธะนะครับ ซิลิคอนมี4นะครับ จับคู่ตัวที่1จับคู่ตัวที่2จับคู่ตัวที่3จับคู่ตัวที่4นะครับ อิเล็กตรอนตัวที่5ของฟอสฟอรัสนะครับมันไม่มีคู่นะครับ ตรงนี้เป็น อิเล็กตรอนเกินนะครับ ก็คือสารชนิด N นี้จะมีอิเล็กตรอนเกินมา1ตัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นประจุพาหะนะครับเรียกว่าประจุพาหะชนิดลบนะครับ สารชนิด N นะครับตรงนี้มันไม่มีคู่นะครับ ทำให้มันมีประจุพาหะนะครับ เป็นอิเล็กตรอนเกินนะครับทีนี้เรามาดูสารชนิด P บ้างนะครับ สารชนิด P เราจะเติมโบรอนนะครับธาตุหมู่3นะครับ ซิลิคอนมี4นะครับอยู่ธาตุหมู่4มีอิเล็กตรอนเกินวงนอกสุดนะครับ4ตัว1 2 3 4เขียนลงไป4นะครับ โบรอนอยู่หมู่3นะครับมีอิเล็กตรอน วงโคจรนอกสุด3ตัว1 2 3นะครับเขียนไปทีนี้จับคู่นะครับจับคู่เป็นพันธะนะครับ ตัวนี้คู่ตัวนี้นะครับตัวนี้คู่ตัวนี้ ตัวนี้คู่ตัวนี้นะครับ อิเล็กตรอนตัวที่4นะครับมันไม่มีคู่นะครับ ตรงนี้มันจะเป็น ที่ว่างนะครับมีที่อยู่ มีที่อยู่มีที่ว่างนะครับสำหรับอิเล็กตรอนมาเติมเต็มนะครับเรียกว่าโฮนะครับตรงนี้ สังเกตว่าสารชนิด P นะครับ มันจะขาดอิเล็กตรอนนะครับ ส่วนสารชนิด N นะครับจะมีอิเล็กตรอนเกินนะครับสังเกตว่า มันจะเกิดความไม่สมดุลขึ้นนะครับมันจะคล้ายๆแนวคิด เรื่องถังน้ำที่เราใช้อธิบายในตอนแรกนะครับ ตัวหนึ่งมีขาดนะครับตัวหนึ่งเกิน ทีนี้สารชนิด N และสารชนิด P นำกระแสได้อย่างไรนะครับ มันก็สามารถนำกระแสด้วยเนื่องจากว่ามันมีประจุพาหะนะครับนี่นะครับตัวนี้เป็นประจุพาหะชนิดลบ ตัวนี้เป็นประจุพาหะ ชนิดบวกนะครับ ถ้าเราจ่ายแรงดันให้มันนะครับ สารชนิด N นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นขั้วลบนะครับ ตรงนี้ก็เป็น มีอิเล็กตรอนเกินนะครับ อิเล็กตรอนเกินจากตรงนี้นะครับก็จะผลักอิเล็กตรอนเกินที่อยู่ในสารชนิด N นะครับดังนั้นทิศทางการไหลของกระแสอิเล็กตรอนนะครับจึงมีทิศทางไปตามลูกศรนี้นะครับ ถ้าเป็นสารชนิด P นะครับก็จะมีทิศทางไปตามนี้นะครับถ้าเราจ่ายแรงดันให้มันจะสังเกตว่า ทิศทางการไหลของกระแสอิเล็กตรอนนะครับจะเป็นไปตามทิศทางตัวนี้ ส่วนทิศทางการไหลของกระแสโฮนะครับ จะเป็นทิศทางตามรูปที่2นี้ ยกตัวอย่างชิปที่ใช้ทำ LED นะครับมีหลายแบบนะครับนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับอย่างเช่นใน Data Sheet นี้นะครับจะใช้สาร AlGaInP นะครับเป็นคำย่อนะครับของสารนะครับชื่อเต็มมันก็คืออลูมิเนียม แกลเลียมอินเดียมฟอสไฟนะครับเห็นว่ามันจะมีอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมก็คือนี่นะครับ เป็นธาตุที่อยู่ในหมู่3นะครับแกลเลียมก็อยู่หมู่3นะครับ อินเดียมก็อยู่หมู่3นะครับส่วน ฟอสไฟนะครับน่าจะเป็น ฟอสฟอรัสเนี่ยแหละครับก็อยู่ธาตุหมู่5นะครับมันก็จะสังเกตว่า จะมีธาตุหมู่3หมู่5นะครับเป็นชิ้นส่วนที่เกิดจากสารชนิด P ชนิด N ที่เราได้อธิบายไปแล้วนะครับหัวข้อสุดท้ายนะครับทำไมจึงนิยมใช้ซิลิคอนมากกว่าเจอร์เมเนียมนะครับเรามาดูโครงสร้างอะตอมของซิลิคอนเปรียบเทียบกับเจอร์เมเนียมนะครับ สังเกตว่าซิลิคอนนะครับจะมี จำนวนอิเล็กตรอนนี่นะครับวงนี่นะครับน้อยกว่าส่วนเจอร์เมเนียมนะครับ จะมี วงโคจรอิเล็กตรอนนี่นะครับหลายวงมากกว่านะครับนั่นก็คือ เจอร์เมเนียมมีเลขอะตอม นะครับมากกว่าซิลิคอนนะครับเรามาดูในตารางธาตุนะครับ ซิลิคอนมีเลขอะตอม นะครับ14นะครับส่วนเจอร์เมเนียมก็อยู่ธาตุหมู่4อยู่หมู่ธาตุเดียวกันนะครับแต่มีเลขอะตอม32นะครับ ทำให้นะครับเมื่อมันทำงานมีความร้อนนะครับ เจอร์เมเนียมนะครับจะมีกระแสรั่วไหลมากกว่าเนื่องจากว่ามันมีเลขอะตอมมากกว่านะครับ อิเล็กตรอนวงนอกสุกนี้นะครับมันอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางมากนะครับ มันจึงได้รับมันหลุดออกจากวงโคจรง่ายนะครับมีเมื่อมันทำงานมันจึงไม่เสถียรต่ออุณหภูมิไม่เสถียรต่อความร้อนนะครับมีกระแสรั่วไหลมาก ในยุคแรกๆนะครับจะใช้เจอร์เมเนียมแต่ว่ามันมีผลเสียมีผลกระทบนะครับก็คือ มันทำงานไม่เสถียรนะครับเมื่อมันทำงานมีความร้อนมันมีกระแสรั่วไหลมาก จึงพัฒนาและนิยมใช้ซิลิคอนมากกว่านะครับเนื่องจากว่า มันเสถียรต่ออุณหภูมินะครับมีคุณสมบัติที่ดีกว่านั่นเอง